สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ หรือว่า CAI ในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเป็น CAI ที่พัฒนาโดยใช้โปรแกรม Scratch นะครับ ในการ สร้างระบบ CAI ขึ้นมานะครับ ซึ่ง ตัว CAI นะครับ ผมได้ ทำเป็นหัวข้อย่อยๆไว้นะครับ ทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันนะครับ มีเรื่องขององค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีการสื่อสารนะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้งานและการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ซึ่งในแต่ละหัวข้อนะครับ ก็จะมีเนื้อหาบทเรียนนะครับ ที่ ทำไว้นะครับ เป็นเนื้อหาที่ครบถ้วนตามหลักสูตรแกนกลางนะครับ ก็จะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ในเรื่องขององค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเป็น CAI ที่นักเรียนสามารถเข้ามา ศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่จบเนื้อหาในเรื่องขององค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็จะมีทดสอบหลังเรียนนะครับ ซึ่งการทดสอบหลังเรียนก็จะมี เป็นลักษณะของ mini game นะครับ ให้นักเรียนได้เล่นนะครับ ก็จะมีคำชี้แจงบอกนะครับ แล้วก็มี ตัว mini game นะครับ ให้นักเรียนเล่นเป็นลักษณะของเกมตอบคำถามนะครับ ซึ่งหลังจากเล่นจบแล้วนะครับ ก็จะมี คะแนนบอกนะครับ โดยที่ให้ระยะเวลาในการทำข้อสอบห้านาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคะแนนขึ้นมา ให้ แสดงให้เห็นนะครับ ซึ่งถ้าไม่ผ่านก็สามารถเข้าไปย้อนกลับไปศึกษาบทเรียน แล้วก็เข้ามาทำแบบทดสอบหลังเรียนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเนื้อหาในเรื่องของหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ นะครับ ซึ่งก็จะเป็น mini game อีกอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ ที่สร้างไว้นะครับ เป็นเกมตอบคำถามเหมือนกัน นะครับ เป็นลักษณะ mini game เล็กๆนะครับ ให้นักเรียนได้เล่นสนุก ในการทำข้อสอบด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ใช้ลูกศรควบคุมนะครับ แต่ละ บทเรียนนะครับ จะมีแบบทดสอบทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ก็นักเรียนก็สามารถเข้ามาศึกษาด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ ทำแบบทดสอบนะครับ คุณครูก็สามารถเช็คคะแนนหลังจากที่นักเรียนทำแบบทดสอบในแต่ละหัวข้อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง mini game นะครับ ที่ทำไว้นะครับ ก็จะเป็นเกมตอบคำถามนะครับ ผมจะมีแบบทดสอบนะครับ อยู่ทั้งหมดสี่ สี่รูปแบบนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ซึ่งอันแรกก็จะเป็นเกมยิงจรวดเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันที่สองก็จะเป็นเกมปลา แล้วก็อันที่สามเนี่ยจะเป็นยิงปืนเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้งานและการแก้ปัญหาเบื้องต้น นะครับ ก็จะมี mini game อีก อีกเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมยิงธนู นะครับ ในการตอบคำถาม เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจที่จะนำ CAI ไปใช้นะครับ ก็สามารถกรอกแบบฟอร์มในการ อขอรับนะครับ ขอรับ ลิงก์ ตัว โปรเจกต์ Scratch ตัวนี้นะครับ ไป สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ หรืออาจจะ Remix เพื่อไปปรับปรุงแก้ไขอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ รบกวนกรอก แบบ รบกวนกรอกแบบฟอร์มให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการ ผมจะได้รู้นะครับว่ามีใคร รับลิงก์ไปแล้วบ้างนะครับ ก็ ขอขอบคุณครับ